ตบหัวย้วยไว้
เทเรสวัสดีครับแม่ติ๋ม ได้เห็นหยังกิน
แกงหน่อไม้สู้ลูกๆกินจ้า กำลังหน่อไม้สดๆเลยเลย
มื้อนี้สิเป็น คนเบิง
เป็นแบบ
ให้แม่เฮ็ดให้กินดอก
แม่ครัวเอง
เพราะหลายเฮ็ดแนวกินบ่อันนี้ อู้อันนี้ก็ของมากลวกอัน คาออนบ่ครับหรือเป็นหยังไง
มีคาออนมี ผักหลายอย่าง ก็พอกับมีบ่ในต้ม
ฮะ บ่
ว่านี่ถอยรถอันนี้
โอ้โห ก็สิแกล้งแม่ กินหยังมาสั่นต่อจอบจอบเจ็บเจ็บ
นุ่มเอก
คนละเอกตัว
รักแล้วเนาะซื้อกัน
ได้อะไรกินเนี่ย
มาอีกคนนึงนี่ เอก
โอ้
ไอ้นั่น เป้าเอกกูอยู่นี่
ขาดฮอดครับเมื่อกี้อันอ๋อเห็นกันแล้วเนาะเพิ่นมาฮอดแล้วเพิ่นเอาน้ำมาลงให้
ยังคือสิบปีจ้ะ อ่ะพ่อไปไหน
บรรยากาศดีแห้ง
คนหลายบ่พอเลยบ่ยางมาก
เย็นดีพี่น้อง แจ้งเกิดอีกแล้วนะ
อะไรอ่ะ พ่อในบอกนิทานอยู่
โอ้โอ้เออโอ้ยนี่ท่านปลายมันผาด มันนี่มีเรื่องอย่างมาเบาสบฟัง
บอว่าท่านนี้
แต่สิมีบ่มี
เออที่พี่บอกพี่
มีบ่มี
เอาเสือกมาโอ้เอาเมียดมา ตัดปดตรงนี้
นี่คือคำครูนะ
โยยไปโยยมาเบาๆนะพี่ตับลงหาเย็นตอนนี้ปัจจุบัน
เอาไงคือแน่ที่ว่า
มือที่เขาเอากบมาปล่อยมันบอก
เออเอาเอาแล้ว เอาแล้วอันนี้เอา
เอาอันนี้เป็นเรื่องจริง
เออเออเออ
อุ้ยแต่แต่เสื่องกัน
โอ้ย สองสอง
โอ้ย เลขเจ้ามันสามหนากระดาษตอนนี้
เอาอีนีให้ว่าตัว
บอลเลขเดียวอยู่หันสองสองอีหลีน่ะ
แม่นี่
โอ้ใส่
โอ้มาถึงตะกะแตนซึ่งกันอย่างที่หลี
อุ้ยมีตัวสามยังไม่เป็นสอง
เป็นอย่าง
นี่32
เอาเขาจอบเบื้องทางให้กัน
โอ้บางทาง ไม่ใช่รอเป็นคนถัดไปนะ
อืมสงสัยจะรอเป็นคนถัดไป
บอแมนดอกบอแมนฉันรู้แล้ว
ใส่สีไปเบิ่งอยู่หม่องใด
ตัวนี้นะเมียน้อยนี่
เออเอา
ตัวนี้เมียหลวง
ตัวใดเมียหลวง
นี่ตัวเมียหลวง เมียหลวงมาจอบ
เออ
เท่านี้แล้วพาเมียน้อยมารีสอร์ทนี่
เออโอ้มีโอ้รีสอร์ทอยากจิเชื่อมดอยค่ะแก
นี่รีสอร์ท
บ่ติงเลยบ่า
ศิวดลอพาร์ตเมนต์นี่
โอ้โอ้อร่อยเห็นว่า
350นี่
เออ
ว่าเจ้าสิได้อยู่สีหลายอีหลี
เออมี
พุ่นไปเศร้าอยู่พุ่น
ใส่ใส่อันนั้น
ไอเอ็นคอนโดพุ่น
คอนโดอยู่ใส่ปะนี่มันจะไปอยู่ตรงไหน
โอ้ยคอนโด
โอ้ยคอนโดอยู่ใต้เขาคาออน
ใต้ต้นมะขาม
เตะกูบักขาม ฮะ ฮะ
อพาร์ตเมนต์เหรอ
สุขาลาตกน้ำเลย ฮะ
คอนเทนต์คอนเทนต์ใหญ่เลยนะ
เอาฟังนิทานต่อพี่น้อง
ฟังฟังฟัง
ไอ้เป็นเรื่องจริงเด้
เออเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
นิทาน
เรื่องจริงเรื่องตั๊กแตนเสื้อกันนี่นะ
เออ
บ่ตั้งแต่เด็กก็เรื่องจริงคือกัน
เออ
เราย่างแข่งเร็วเร็ว
มือนั้นมือที่เฮาเอากบมาปล่อยพอหยุดผัวมาเด้อยู่ว่าผัวมาแล้วก็ ก็นั่น นั่นเล่า
พอหยุดดิ
ปล่อยบ่มี
เอาไว้ พออยู่เป็นคนมาปล่อยดินั่นนั่นเล่า
อันนั้นสมพงษ์ อันนั้นสมพงษ์ สมพงษ์เนี่ยน่ะ
สมยังคือสมพงษ์ซื้อกบมา
แม่น
โอ้ยกบสีสมพงษ์พี่น้องเอ้ย
มันมีจักตัวกูที่จำชื่อ
โอ้โหหลังบ้านดูสิลงเมื่อกี้เนี่ย
อันเด
อุ้ยเร็วมาก
หลายเถอะ
โด
ลื่นหมุนเล็ดจุดเลยนะ
โดอย่าไปทำนะ
แสดงว่าคลิปมันต้องได้เหรียญศูนย์เล่นคุย
ใช่
อย่าไปทำนะ
ลงเมื่อกี้เนี่ย
โดอย่าไปทำสมพงษ์นะเพราะว่าโดจะ โดสิหยอกอยู่บ่จักโต
โด
ด้วยอย่าไปหยอกสมพงษ์นะลูก
ไปจับสมพงษ์มาป่น
แต่ว่าโดบ่หยอกสมพงษ์ได้โดสิหยอกหยอกผู้อื่น
เออสมพงษ์ลงไปแล้วนั่น
โดอันนี้โด
โอ้โดโดลงไปแล้ว
สมพงษ์
โยโดไปหยอกสมพงษ์คาบขึ้นมาเลยนะ เอาถอดนิทานเรื่องนี้เลยสิบ่จบ
อ๋อแม่งกบทีเอฟซีเอามาให้เหมือนอยู่
มี
แมน
ตัวละโล3 โลนะ
มือแรกที่ปล่อยลง
4-5 โลพอดี
โดกระทำการทักทายสมาชิกโดยการ
ผิดบ่
จังสิล่ะไล่จับจังสิล่ะแล้วมันก็ขาบขึ้นมาไว้นี่แล้วก็ ต่อเลน คันเฮาเอิ้นแล้วก็สิขึ้นมา
ว่าโต๊ะเรียนมาว่าสัตว์
แล้วเอามือเฮงจริงไหมเอามือเคลียร์กบ
อืม
เอาบอกนิทานต่อเออบอก
ฟังเลยถ้าฟังนิทาน
บอกสู่ฟัง พอปล่อยลงแล้ว มันสิมี มือใดวะ มือใดบ่รู้หลังจากนั้นมัน2-3 มือนี่ล่ะ
คันแม่นตลกอยู่วงเนาะ
เออ
พออยู่กับซอไปซ้อมก่อน
เออ บ่เป็น
บ่ professional
เออบ่ตัวบ่เตบ่หยัง
นิ่งสวงฉันเนี่ยฉัน เอามาเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องจริง
เออ
จับ
จับเขียดที่ใส่
ที่ใส่
บ่
อยู่หมังใด
ไปต้มมะม่วงปะ ไปกินส้มมะม่วง
ป่าใส่
ขึ้นบอกม่วงมาก่อยซะ เฮาเฮ็ดคอนเทนต์เนาะทำทาขึ้นไปปุ๊บยมๆให้พี่ละตกอันกกใหม่จังซี่เนาะแขนหักจริงจังซี่นะเป็นคอนเทนต์
มันบ่เอิ้นคอนเทนต์
แต่
ฆาตกรรมได้แบบนี้
เออเกิดเหตุละน้อยตกต้นม่วงแขนหักจริงจังซี่นะ คอนเทนต์นี่ล่ะเฮ็ดบ่ได้ยอดวิวเด้ เอาโลดเนาะ
ไม่เอา
ตกกกใหม่นี่สิ
ไม่เอาไม่เอา
เอาโลด
เอาแน่ เอาแน่พี่วัดแท่นก็ได้เอา
บ่ <laughs> เอาทอเอาทอยังบ่ได้ฟังเลยนี่ล่าสุดเนี่ยมันจบบ่นี่เรื่องนิทานเรื่องนี้
พี่วัดแท่นก็ได้ แล้วก็มีงู มีงูเลื้อยออกมาจากห้องอุ้งอิง แล้วงู
อันนี้เรื่องจริงบ่
เรื่องจริง แล้วงูตัวนั้นก็ไปกัดกบอีกตัวหนึ่ง
เออ
ที่บ่แม่นสมพงษ์เด้
งูกับเจ็ดกบกับสี่เจ็ดสี่เอาเออต่อ
กัดกันห้องอยู่แอกแอกอยู่ทางคุณล่ะ
เออ
พอจะได้เกาะ
แอกแอก
อ๋อแอกแอก
<laughs> มันร้องอย่างนั้นจริงๆ
เออ
เออ มันถือกันแล้วมันกำลังสิ ถือดึงลงไปในหู
ทำไมเราร้องเพลงสู่งูฟังติ
เออ ดี เอาถึกดึงเราไปยังไงต่อ
<laughs> บอ บ่าวเอกก็เลยเล่น เล่นควมไปนี่แหละ ไปเอางูออกจากกบ
เออ
โดยการใช้เท้าถีบ
ถีบงู
<laughs>
ถือกัดบ่บัดนี้
บอ
โอ้
ถีบเพราะมันปล่อยออกจากกันกบตัวนั้นน่าจะพิการแล้ว
โอ้มีเอา
งูนี่น่าจะเป็นงู
ถีบงูแต่ว่ากบพิการ
บอมันถือกูถืองูกัด
โอ
ถือ
น่าจะเป็น
้
งูกัด
งูดังแห
เดี๋ยว จะเริ่มสับสนแล้วนะ
<laughs>
เอกและบ่าวเอกถีบงูแต่ว่างูพิการเพราะว่าถืองูแต่ว่ากบพิการเพราะว่าถืองูกัด
ถีบงู งู บอแมน กบน่าจะพิการเพราะว่าถืองูกัด
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
กบตัวนั้นต้องไปหาหมอ
เออ
โอ้ย
<laughs> อีหลี แล้วกันที่พี่สมพงษ์เป็นหมอกบอยู่เนี่ย
<laughs> โอ้สมพงษ์ก็เป็นหมอกบอีก
แม่น สมพงษ์นี่เป็นหมอเด้
ตามหาสมพงษ์ก่อน
รักษาหมูนี่อยู่ข้างไหนน้ำนี่
โอ้โอ้โอ้สมพงษ์โอ้ยเห็นตาสมพงษ์แล้ว
นั่นสมพงษ์เห็นไหมโดจะไม่ทำ
นี่
เดี๋ยวเบาสู่ฟัง
สมพงษ์
โอ้ด้วยไม่ทำสมพงษ์
สมพงษ์นี่ ก็เราจะได้เป็นหมอนี่
เออ
เราไปเช่าห้องอยู่รอปลายไส้เล่นเด้
โอ้ย
โอ้
ช่อง INK
อพาร์ตเมนต์หรือคอนโด
คอนโดเด้
บ่มุมของเจ้าของอีกแล้ว มาศูนย์แท้
ขายแต่ของอยู่นั่นแหละติ้
เอ ยขายแต่คอนโดเดียวคอนโดเดียวหัน
ก็เลยอยากถามดูว่ากบตัวนั้นมันเศร้าเจ็บขาไปสิเลย
เอาสรุปถามโดเดี๋ยวไม่ได้ถามเฮาดิ โด
โด
โดกำลังมองหาหมออยู่
บ่าวเอกเลยตั้งชื่อกบตัวนั้นว่าอีสมพื้นว่า
อีโอย <laughs> อีสมผืนต้องไปหาหมอสิสมพงษ์นะ
แมน
โอ้งูตัวนั้นมีซื้อบ่
เออสมพงษ์ งูตัวนั้นไม่ได้ตั้ง
งู
แล้วมันแล่นออกจากห้องตุ๊กตาเนี่ยล่ะ
โอเค
ไม่
สมกัด อ้าวพี่น้องนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
สมพงษ์ต้องไปหาหมอ
สมพื้นต้องไปหา
สมพงษ์ต้องไปสมพื้นต้องไปหาหมอโอ
สมพื้นต้องไปหาหมอ
บอ
เค
นิทานสอนอีกเรื่องให้หูว่า
ว่า
กบ
<laughs> เอา bye bye พี่น้องครับ
เอาเป็นเรื่องจริง
เออเอาเรื่องจริงนี่ละ
มันเป็นเรื่องจริง
อย่าลืมไปหาหมอนะครับทุกคน
อย่าลืมไปหาหมอ
bye bye ไปกินไปรับยาด้วยนะที่ อะไรนะ
ช่องแปดแล้ว
ช่อง
หมอศรีธัญญานี่
ล่าสุด
8ศรีธัญญา
ศรีธัญญาอุบลไกลบ่ไกล
อุบลครับพี่น้องครับบ่ไกลครับ
บ่ไกล
ไม่ถึงเฮาหมดทุกคนนี่ล่ะ
ไปนี่ก็ 50โลเฮ้านี่แหละไปหาหมอไปเอายาเดี๋ยวพี่น้อง bye bye ไปเอายาก่อน
โอ้ย
อีหยังเป็ก